สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้เรามีรถ rare item ก็ว่าได้นะ ที่บอกเป็น rare item เนี่ยเพราะว่ามันเป็นรถที่ หาค่อนข้างยากนะครับ ต้องบอกว่านับคันได้ในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ รถเนี่ย นำคันนี้เป็น HONDA INTEGRA 700 นะครับ เป็น รถเกียร์แบบ DCT นะครับ ก็คือDuo Clutch Transmission นะครับ ก็เป็นระบบ เกียร์ได้ทั้ง manual แล้วก็ได้ทั้งออโต้นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยเป็น รุ่นเปิดตัวเลยนะ เปิดตัวของ Honda Big Wing นะครับ ถ้ารู้จัก Big Wing สมัยนี้ก็คือสมัยก่อนมันไม่มี Honda Big Wing นะครับ เพราะว่ารถ Honda ที่มาจำหน่ายในประเทศเราจากศูนย์เนี่ยจะมีแต่รถเล็ก พอ Honda Big Wing เปิดตัวเนี่ยเมื่อปี 2011 12 นะประมาณนี้นะ ผมตีว่าปี 12 แล้วกัน ผมจำปีได้เป๊ะๆไม่ได้ นะครับ ก็มีการเปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นแรกนะครับที่ Honda Big Wing Thailand นำเข้ามาขาย นั่นก็คือเป็น Honda Integra 700 คันนี้รุ่นนี้นี่เองนะครับ คือจะมีก่อนหน้านั้นก็เป็นพวก Honda Zero Wing อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าตัว Big Wing ไม่ได้เอาเข้ามาขายนะครับ ไม่ได้เอาเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก็ถือว่า Honda Integra เนี่ยก็สร้างความฮือฮาในยุคนั้นนะครับในปี 2012 เนี่ยได้อย่าง ล้นหลามเหมือนกันนะครับ ราคารถเมื่อปี 2012 เนี่ยก็เท่ากับ 11 ปีที่แล้วเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยรุ่นนี้ขายอยู่ที่ 478,000 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 478,000 บาทนะครับ ในสมัยนั้นทองน่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะ ไม่น่าถึง20,000ไหม <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็น big scooter ตัวแรงจากค่าย Honda นั่นเองนะครับ มาด้วยเครื่องยนต์700 ซีซีนะครับ เป็นระบบ 2 สูบนะครับ คันนี้เป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับ สังเกตได้นะครับว่าสีอ่ะมันจะมี metallic อยู่ด้านในนะครับ เวลาโดนแดดเนี่ยบางทีโดนแดดเนี่ยมันจะออกเป็นเทาเลยนะ แล้วมันก็จะมีเกล็ด metallic แต่ถ้าถอยมาไกลๆหน่อยก็จะเป็นดำเป็นโทนดำไปนะครับ คันนี้สีเดิมจากโรงงานนะ ไม่มีการทำสีนะครับ ไม่มีการทำสีสักชิ้นเลยนะครับ รถสีเดิมหมดเลยนะครับ ผมยังไม่ขัดนะ พอดีเครื่องขัดสีผมเอาไปไว้ที่บ้าน ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะขัดให้มันเงากว่านี้ <laughs> ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมขัดเนี่ยเงาแน่นอนนะครับ ขัดได้นะครับ รถสีเดิมนี่ยังไงขัดก็เงานะครับ รถคันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆหมายถึงว่า ไม่มีการปรับจูนอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์ท่อไอเสีย มีท่อไอเสียเขาลูกค้าผมเห็นนะ มันเป็นรอยผ่ามานี่ นะครับ ผ่าตรงนี้มา เสียงก็ดังกว่าท่อเดิมนิดหน่อย แต่ก็ไม่ดังลั่นนะ เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังนะครับ ก็อาจจะผ่าเรื่องของให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ มีแหลกท้าย คันนี้ผมได้มาเนี่ย จริงๆ ผมเท้าความก่อนดีกว่า คันนี้ผมเคยขายไปรอบหนึ่งเมื่อประมาณสัก 4 ปีที่แล้วนะครับ ราคาตอนนั้นที่ผมขายเนี่ยเกือบ 200,000 บาทนะครับ มี แหลกพร้อมกล่องให้แหละแต่ผมซื้อกลับมาเนี่ยพอดีลูกค้าขายต่อไปเนาะแล้วผมก็ซื้อกลับมา ถอดแหลกถอดกล่องไปแยกขายซะนั้นแล้วก็ตัวมือจับเดิมก็ไม่ให้มาเพราะฉะนั้นมันก็จะโบโบถ้าใครเห็นรูปเมื่อ2วันที่แล้วที่ผม วันที่ผมซื้อรถเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าชุดนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าที่ร้านผมมีอะไรอยู่ผมก็เลยใส่ตัวชุดแหลก ให้เลยนะครับตรงรุ่นของแท้นะครับใส่ให้มันจะได้ดูไม่โล้นน่าเกลียดนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็รถมันก็จะวนอย่างเงี้ยบางทีขายไปลูกค้าขายต่อวนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็รับซื้อนะเพราะว่าเราถนัดทางด้านนี้อยู่แล้วทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ1กส888แหมถ้ามันเป็นหมวดกรุงเทพนะเฉพาะเลขนี้อย่างเดียวนี่ผมว่านะ 40,000 45,000 50,000 55,000 นี่ขายได้ นะครับมีตัว กันโซ่กันดีดนะครับกันดีดซุ้มล้อบางโซ่นี้น่าจะเป็นของ Ermax ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีชิวหน้านะครับของ GV มาให้เรียบร้อยแล้วชิวหน้าทรงสปอร์ตสีดำทำให้รถดูสวยมีมิติมากขึ้นนะครับสวยงาม นะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะมีแค่ชิวมีแหลกท้ายมีท่อผ่า มีตีเป็ดขาตั้งข้างอันนึงก็ของกระจุกกระจิกนะครับแต่คันนี้ก็บอกให้เลยนะรถ13ปี11ปีนะครับรถปี12เนาะ11ปี ใช่ไหมเอ้ย12นี่ปี23นี่มัน13ปีเลย <laughs> เว้ยงงกับตัวเลขผมนะครับคันนี้ตอนที่ผมขายไปรอบแรกเนี่ยวิ่ง13,000กิโลนะครับ ตอนนี้ไมค์ก็ต้องขยับนะมันจะลงไม่ได้อยู่แล้วถ้าลงได้นี่แสดงว่าลูกค้าไปกอไมค์มา <laughs> นะครับไมค์ขยับขึ้นมาเป็น 26,385 กิโลไมค์แท้นะน้ำมันผมเติมเต็มถังให้เรียบร้อยแล้ว สตาร์ทเลยแล้วกัน นะครับ ไฟ ABS ติดโชว์ปกตินะครับหน้าจอแสดงผลสวยงามจอไม่มีร้าวไม่มีแตกไม่มีไหม้ไม่มีดำไม่มีด่างนะเพราะว่าหลายคนกลัวเหลือเกินจอพวกจอสมัยก่อนล็อกเก่าๆเนี่ย รุ่นอื่นนะผมบอกว่ารุ่นอื่นแล้วกันอย่าง T-Max เนี่ยบอกให้เลยว่าจอแม่งไหม้หมด ตัวหนังสือมองไม่เห็นอันนี้ถือว่าเห็นชัดเหมือนใหม่นะครับเหมือนใหม่ปุ่มกดทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับทิป A ทิป B อะไรแล้วแต่นะครับเครื่องยนต์ เห็นไหมว่าเสียงท่อมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเขาผ่ามา เสียงท่อโอเคนะเครื่องยนต์แน่นอนนะครับรุ่นนี้มีทั้งออโต้และ manual โอ้ยไม่ manual มันจะเป็นมินเนียนแล้วผมนะครับก็ สังเกตได้ว่ารถสกูตเตอร์เนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยสตาร์ทปุ๊บเนี่ยบิดคันเร่งนี้ไม่ได้นะรถพุ่งทันทีนะครับคันนี้มีสตาร์ทปุ๊บเป็นเกียร์ว่างถ้าเราจะเดินหน้าเราต้องกดไปที่ D นะครับ นี่ตบปุ๊บไปดังแก๊กก็จริงๆมันเป็นรุ่นพี่ของพวกตระกูลXADV บ้านเรานะ XADV 750 นะครับก็คือเป็นเกียร์ระบบเดียวกันนะครับอันนี้ก็XADV ก็เป็นรุ่นต่อยอดมาจากตระกูลพวก Integra นี่เองนะครับจะสังเกตว่าปั๊มเบรกพวกสวิตช์เบรกเนี่ย จะมาชุดเดียวกันเลย นะครับ ในโหมด automatic เนี่ยก็เนี่ยครับบิดก็รถพุ่งเลย อันนี้เซ็นเซอร์จับที่ล้อหลังนะครับ แล้วก็ในโหมด automatic เนี่ยตัว D เนี่ยจะมีตัว S อีกเนี่ยตบ S เข้าไปจะขึ้นคำว่า S ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว sport mode นั่นเองนะครับ ตัว sport mode แล้วก็ยังมีโหมด manual ให้เล่นอีกนะครับ นี่เห็นไหมครับว่ามี auto กับ manual ATMT กด manual ลงไปตรงนี้จะปรับเปลี่ยนเป็นเลข1นะครับ พอ1แล้วเป็นไง 2 3 4 บวกลบได้เลยนะครับ บวกนี้ขึ้นนะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์2นะครับ แล้วก็ลดลงได้นะครับประมาณนี้นะ อยากเข้าเกียร์ว่างก็กดไปที่ D นะครับ ก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ เครื่องยนต์เดินดีนะครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างทำงาน แต่เตอไฟสูงไฟต่ำติดเรียบร้อยแล้วนะครับ รถสมบูรณ์นะครับ โช้คหน้าเจ้าของเดิมก่อนหน้าผมอีกนะ มีการ set up มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัวตั้งด้วยนะ เป็นตั้งแบบตั้งแรงดันน้ำมันได้ น้ำมันโช้คได้ก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งนะครับนี่เล็กคออะไรอยู่ด้านใน ข้างในใหม่มากอ่ะ เนี่ยข้างในยังสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ คือผมบอกนี้นะ รถ400,000กว่าเกือบ500,000ในยุคนั้น ถ้าเทียบกับยุคนี้ก็คือมันก็คือพวกตระกูล T-Max นะ T-Max ยังขาย500,000กว่าเลย <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็กุญแจมันก็ยังเป็นกุญแจที่เสียบอยู่นะ มันต้องมาเสียบกุญแจเปิดนี้เปิดเบาะนะ ข้างในใต้นี้สำหรับเติมน้ำมันครับ น้ำมันอยู่ตรงนี้ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ เติมโซฮอล์ได้แล้วก็นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ เบาะเดิมหนังเดิมนะครับ มีตำหนินิดหนึ่ง ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาโดนอะไร เหมือนก็โดนความร้อนอ่ะโดนตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ เป็นหนังเดิม ผมชอบดีไซน์เขานะ ดีไซน์การตัดสีของตัว Honda ในยุคนั้น ก็เป็นสีดำคอนโซลก็จะมีออกเป็นสีโทน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ น้ำตาลแดงเหรอ สีเดียวกับเบาะ ผมว่ามันตัดกันแล้วมันดูสวยดีนะครับ รุ่นนี้ก็เหมือนพวกตระกูล XADV นะครับ ช่องเก็บของน้อยไปไหน ใส่หมวกครึ่งใบยังลำบากอ่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าไว้เก็บเครื่องมือแล้วกันนะ มีช่องจุดบุหรี่อยู่ด้านนี้นะครับ เป็น ชาร์จโทรศัพท์ แต่ก็ไม่ควรชาร์จนะ เพราะว่ารุ่นนี้กล่อง ECU เขาวางอยู่ใต้นี้ แล้วก็วางอยู่บนหัวเครื่อง ก็เป็นปัญหาของเหมือนกับXADV นะ เพราะว่าบางทีก็มีอาการของเกียร์เกียร์ค้างอะไรบ้าง มันเป็นปกติของ Honda ที่เป็นระบบเกียร์ DCT จริงๆนะครับ อันนี้เบาะยังสวยอยู่เลยอันนี้โครงเบาะผมดูนะ ให้ดูนะ ใหม่มากอ่ะ ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก แต่มันก็มีวิธีแก้นะ เรื่องของการกดรีเซ็ตเกียร์ในเวลาเกียร์มันอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีการเรื่องของการ damp U-box ด้านในเพื่อให้ ความร้อนไม่ขึ้นมาที่กล่อง ECU ทำให้กล่องเกียร์มันอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆของเขาถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับ ระบบเบรกแน่นอนนะครับ ก็เป็นระบบเบรก ABS นะครับ ก็ดิสหน้า Honda ก็จะให้มาด้านเดียว ด้านซ้ายนี่โบโบ มีแต่ด้านขวา แต่จานที่เขาให้มาเต็มนะ จานขนาดใหญ่ ปั๊มก็เป็นปั๊มใหญ่ของนิชินนะครับ เบรกอยู่แน่นอนนะครับ เบรกอยู่แน่นอน เห็นแบบนี้ เห็นรถ 700 ซีซีแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่องเบรกนะครับ เบรกเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยHonda เขาเคลมมาก็ประมาณสัก 20 ปลายๆต่อลิตรเลยนะ ก็ถือว่าประหยัดประหยัดประหยัดใช้ได้เลยแหละนะครับ เรื่องของสเปคทั่วไปก็ลองไปหาอ่านดูนะครับในอินเทอร์เน็ตตัวนี้มันโซเชียลมันทันสมัยเนาะ <laughs> อยากรู้อะไรก็ Google แล้วก็ค้นหาเจอนะครับ เจอแน่นอน น้ำหนักรถนะครับคร่าวๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ น้ำหนักรถอยู่ที่ 238 กิโลกรัมนะครับ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 14.1 ลิตรนะครับผม แล้วก็ ล้อหน้าหลังนะครับ จะสังเกตได้ว่าล้อหน้าหลังเขาจะเป็นล้อไซส์ใหญ่กว่าพวกตระกูล T-Max นะครับ แน่นอนนะครับ ล้อหน้าล้อหลังเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ 17 นิ้วเลยนะครับ โอ้ยหายใจไม่ทัน <laughs> ก็ขนาดยางหน้านะครับ ก็เป็น 120 70 17 นะครับ ยางหลังก็เป็น 160 60 17 นะครับ ก็ความสูงจากพื้นถึงเบาะนั่งก็อยู่ที่ประมาณ 790 มิลนะครับ ถามว่ามันสูงไหมมันก็ ใกล้เคียงกับ T-Max นะ เพียงแต่ว่ามันผอมกว่าแค่นั้นเอง มันผอมมันก็ทำให้ มันค่อนข้างที่จะ เหยียบได้เต็มเท้ามากกว่า เนี่ยดูจากตรงนี้นะ เนี่ยแนวเนี้ยมันผอม มันไม่เหมือน T-Max นะ T-Max มันจะอ้าซ้ายขวาเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบรุ่นนี้ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ คันนี้ผมขายที่ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา Forza ราคา X-Max นะ คุณได้เครื่อง 700 cc ไปใช้งาน แล้วรถคันนี้วิ่งน้อยด้วย 26,000 นี่ถือว่าน้อยมากกับรถ 13 ปีนะ ส่วนแร็คท้ายผมใส่ให้เรียบร้อยแล้ว คุณอยากจะไปซื้อกล่องซื้อปี๊บอะไรมาใส่เพื่อความสวยงามก็แล้วแต่นะครับ แล้วที่สำคัญคือคุณได้รถ สีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้สีเดิมนะ รับประกันได้เลยว่าสีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันไปใช้งานนะครับ ของแต่งอะตอนนั้นนะที่ผมขายไปเนี่ยผมจำได้เลยนะ มีกระเป๋า3ใบเลยนะ กระเป๋าข้างมีกล่องหลัง มีสปอตไลท์หน้าด้วยนะ แต่ว่าเขาถอดไปหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้เจ้าของไหนถอดไปนะครับ แต่ก็ช่างเขาเราซื้อสภาพที่เราเคยได้รับมานะครับ รถยังสภาพดีอยู่ สีเสือยังสภาพดีอยู่ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ รถออกศูนย์อยู่แล้วนะครับ ทะเบียนได้เลขสวยนะ คันนี้ 888 ถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรเรื่องทะเบียนต่างจังหวัดเนี่ย ผมว่าคุณแค่ไปโอนอย่างเดียว แล้วก็ใช้ทะเบียนขอใช้ที่ อุดรใช่ไหมอุดร อุดรธานีขอใช้ที่อุดรไปนะครับ ไม่น่าเกลียดขับไปไหน ผมว่าเลขนี้ 1 ตัวเดียวนำหน้าแล้วก็เลข 888 เนี่ย มีราคาไม่งั้นก็เอา แนะนำนะ ถ้าไม่อยากได้ทะเบียนนี้นะ ก็แกะทะเบียนเนี้ยไปลงขายในกลุ่ม ซื้อขายเลขทะเบียนอุดรนะ ผมว่า คนที่อยู่อุดรเขาก็อยากได้เลขพวกนี้ ผมว่าขายยังไงก็ได้หมื่นอ่ะ ได้เกินหมื่นแน่นอนนะครับ ช่องเก็บของด้านหน้ามีกระจ้อยหนึ่งนี่ เก็บอะไรได้บ้าง ถุงมือคู่หนึ่งก็ได้อยู่นะ ยังใช้งานได้ปกติ ล็อกอะไรทุกอย่างยังสมบูรณ์นะครับ ข้างนี้เป็นเบรกมือนะครับ ล็อกเบรกที่ล้อหลังนะครับ ดึงขึ้นดังแก๊กปล่อย ปลดลงดันเข้าปล่อยนะครับ ประมาณนี้นะ นี่สภาพมันดีนะ คือสภาพคันนี้ผมบอกให้เลยนะ มันดีสวนทางกับปีของรถ <laughs> นะครับ แล้วก็บอกว่าพวกสวิตช์ปุ่มต่างๆ ยังคงสวยงามนะครับ ยังคงสวยงามชัดเจนอยู่นะครับ นี่ยังคงสวยงามชัดเจนอยู่ เพราะบางคันเนี่ยถ้าเกิดจอดตากแดดมากๆเนี่ย ไอตัวพวกเนี้ยมันเลือนลางมองไม่เห็นหมดแล้วนะครับ คันนี้ถือว่ารถยังสภาพดีอยู่นะครับ ไฟหน้ายังใสอยู่นะครับ ไม่มีร้าวของโคม ไม่มีแตกของโคม ไม่มีร้าวของโคมนะครับ บางคันเนี่ยได้มาเนี่ยรถจอดตากแดดจัดๆอย่างเงี้ย ตรงนี้เหลือง แล้วก็จะเป็นลาย เพราะว่าไฟหน้าพวกนี้มันเป็นพลาสติกเนาะ มันไม่ได้เป็นกระจกนะครับ ก็อาจจะเสื่อมตามสภาพตามเวลามัน ส่วนสีนี่ เห็นไหมมันมีเกล็ดเมทัลลิกอยู่ด้านใน สวยนะสวย หม้อน้ำนะครับ อยู่ด้านนี้ ท่อไอเสียอยู่ด้านล่างแต่นะครับ ยางยังดีอยู่ จิกลงไปยังนิ่มอยู่นะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนใช้งานได้นะครับ ถามว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหม ก็คงอาจจะจัดไฟแนนซ์ได้ของ ราชธานีลิสซิ่งอย่างเดียวนะ เพราะว่ากรุงศรีจัดไม่ได้แล้ว เพราะว่ากรุงศรีจะไม่จัดรถบิ๊กไบค์ที่ปีต่ำกว่าปี 14 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ เป็น choice ให้เลือกสำหรับคนที่ หารถบิ๊กไบค์1คัน รถบิ๊กสกูตเตอร์1คันที่ราคาย่อมเยา ราคาเท่า Forza X Max อะแต่คุณได้รถ2สูบ ได้พิกัด 700 cc ได้รถศูนย์ ได้รถสีเดิม แล้วก็ได้รถวิ่งน้อยไปใช้ ผมบอกให้เลยนะ เคาะครั้งที่1เคาะครั้งที่2เคาะครั้งที่3อย่ามัวแต่พิมพ์ถามผม อย่ามัวแต่พิมพ์ inbox เข้ามา โทรศัพท์ผม 0834414111 ใครโทรมาจอง ผมปิดการขายให้ ใครมัวแต่ถาม กว่าผมจะไปอ่าน ผมจะไปนั่งไล่ตอบ เพราะว่าเวลาผม ถ่ายรถคันหนึ่งเนี่ย กว่าจะถ่ายเสร็จกว่าผมจะนั่งโหลดในเว็บนู่นเว็บนี่เนี่ยมันใช้เวลา เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ตอบลูกค้าในทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดโทรมาไงผมก็ต้องรับ โอเค ก็รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น T-Max 530 DX ปี 19 รถวิ่ง 1,200 กิโล โคตรใหม่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ ดูในรายละเอียดนะ รถแต่ละคันเนี่ยผมจะลงข้อความรายละเอียดของรถรุ่นนั้นค่อนข้างที่จะชัดเจน รวมถึงลิงก์ที่ไปยังที่อัลบั้มของรถรุ่นนั้นนะครับ ว่าจะเป็นรูปถ่ายเนี่ยรอบคันผมถ่ายให้ชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าอยากได้มุมไหนเพิ่ม ให้ซูมจุดไหนเพิ่มก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาขอเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ ถ้าอยู่กับรถนี่ผมถ่ายให้ทันทีนะครับ เรื่องของเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจอยากดูขอดูหน้าเล่มทะเบียนอยากดูหน้า 18 ว่ารถมีการบันทึกอะไรไหม ขอดูได้เลย เพราะว่ารถอุบัติเหตุรถ ลงหน้า 18 ผมไม่ซื้อนะครับ ชัดเจน โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ